มาเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรามาขายแตงโมนะคะ แตงโมสุโขทัยนะคะ หวานๆกรอบๆเลยนะคะ เริ่มจากตรงนี้นะคะ สดมาก อันนี้ครึ่งซีกนะคะ ยี่สิบบาทค่ะ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ยี่สิบบาทนะคะ หวานกรอบ อร่อยค่ะ มีหลายราคานะคะให้เลือก อย่างเช่นลูกนี้นะคะ นี่ฟังเสียงดูนะคะลูกค้า นี่ ลูกนี้นะคะ สามสิบบาทค่ะ ต่อไปเนาะ ลูกนี้ก็สามสิบบาทเหมือนกันนะคะ ใหญ่ๆเลย แล้วก็จะมี นี่ลูกสี่สิบบาทนะคะ ลูกละสี่สิบบาทเนาะ ฉ่ำมาก ลูกนี้ฉ่ำมากๆเลยนะคะ แตงโมนะคะ แตงโมสุโขทัยนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้ขายแตงโมนะคะ หน้าเพจเลยนะคะ วันนี้นะคะทางร้านของเรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ สามลูกนะคะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ค่าส่งนะคะ ส่งฟรีค่ะ ถ้ามาทางร้านนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะ ลูกค้าทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ เข้ามากันเรื่อยๆแล้วนะคะ โอเค ซีอิ๊ว ค่ะ ขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้หน้าเพจแม่ค้าเลยนะคะ หน้าเพจแม่ค้าเลยเนาะ วันนี้นะคะ เรามาขายแตงโมเนาะ แตงโมสุโขทัยค่ะ หวานๆกรอบๆเลยนะคะ ฉ่ำมาก ฉ่ำมากเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โอเค วางก่อนนะคะ อ่า ลูกนี้โอ้ใหญ่มาก ลูกนี้นะคะ ราคาห้าสิบบาทค่ะห้าสิบบาทนะคะ ย้ำนะคะว่าราคาห้าสิบบาทค่ะ ลูกใหญ่ด้วยนะคะ ลูกหนึ่งนะคะจะมีประมาณ สองถึงเจ็ดโลนะคะ หวานๆฉ่ำๆเลยนะคะ อืม อ่าลูกค้าลูกค้ามาแล้วนะคะ ขออนุญาตแม่ค้าขออนุญาตใส่แมสแป๊บนึงเนาะ มา ค่ะเชิญเลือกเลยนะคะ เอาแบบไหน
อันนี้ลูกเท่าไหร่คะ
อันนี้นะคะ อันนี้เหรอคะ อันนี้ลูกใหญ่นะคะ อันนี้ลูกละห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทแล้วลูกเล็กล่ะคะ
ลูกเล็ก ลูกเล็กลูกนี้ใช่ไหมคะ ลูกนี้สามสิบบาทค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ลูกกลาง
สามสิบ ลูกกลาง อันนี้ลูกนี้สี่สิบบาทค่ะ ลูกค้าสนใจแบบไหนคะ
เอางั้นเอาเอาทั้งสามลูกเลยนะคะ
เอาทั้งสามลูกเลยนะคะ เดี๋ยว
ค่ะเอาใหญ่กลางเล็ก
เอาใหญ่กลางเล็กนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ค้าใส่ถุงให้แป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
นี่หนึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอ นี่ลูกที่สองนะคะ
แตงร้านนี้อร่อยค่ะหวาน
แตงโมสุโขทัยนะคะ แตงโมสุโขทัยหวานๆกรอบๆเลยนะคะ นี่ แม่ค้าขออนุญาตใส่ถุงก่อนนะคะ อ่า
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หวานๆกรอบๆนะคะ รับประกันทุกลูกเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีคนมาซื้อแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะ ที่เข้าเพิ่งเข้ามานะคะ สามารถนะคะดูคลิปย้อนหลังได้นะคะแม่ค้านะคะขายแตงโมนะคะ
โอ้ช่างอะไร
แตงโมสุโขทัยค่ะ
จ้างเมียสามคนสี่คนสามคนนะ
มีหลายขนาดนะคะ มีใหญ่เล็กกลางขนาด ราคานะคะสามสิบบาทสี่สิบบาทห้าสิบบาทค่ะ แตงโมหวานๆกรอบๆเลยนะคะ ต้องแตงโมสุโขทัยเท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ก็มันเอาอะไร
แล้วพบกันใหม่นะคะ
เอาละ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวอีกจาน